อ้าโตไปไสนี่นะฮะ
ตอนยังน้อย
นี่ขึ้นหอแต่อย่างน้อยนี่
จักลับปะ
ไปขึ้นดินเด้อสบายดีสวัสดีทุกคนทุกท่านเนาะทีนี้เราอยู่บ้านของเราเองทุกคนซึ่งเป็นบรรยากาศที่แบบบ้านนอกบ้านนานะอีกอย่างก็แบบว่าทางขี้ฝุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยทางก็เป็นบรรยากาศขี้ฝุ่นนิดนึงเนาะนั่นแหละเราได้ย่างขึ้นมาทางบ้านแล้วมื้อนี้เราจะได้ย่างหรือว่ามารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อว่าทางบ้านนี่มันเป็นจั่งใดจั่งใดจั่งใดทุกคนเนาะร้านค้าร้านขายก็จะประมาณนี้เนาะนี่ขายเครื่องขายของก็บ่ได้ขายหลายปานนั้นเนาะนี่ก็คือในอีกอย่างก็คือป้ายเนาะป้ายบ้านเนาะอันนั้นคือทางขึ้นวัดเออนี่นั่งซุมกันหน่อยหนึ่งเบิ่งบรรยากาศเนาะอีกอย่างก็แบบคือว่าอยู่แถวนอกๆนี่ทางนี่ทางขึ้นวัดเราเนาะมื้อหนึ่งตอนแลงเราน่าจะได้ขึ้นไปเนาะขึ้นไปเบิ่งเพราะบ่ได้ไปดนเนาะในเบิ่งอันนั้นแต่ทางทุกคนเบิ่งอันเบิ่งแต่ทางเข้าไปนี่เนาะเห็นบ่แคบๆหนึ่งอันนี้แหละแบบชนบทเนาะประมาณนี้คือชนบทเนาะในย่างไปเดี๋ยวนี้ก็เปิดเพลงเริ่มละเริ่มม่วนแล้วนี่เนาะเบิ่งนี่ทุกคนเริ่มม่วนนำกันเนาะนี่เริ่มกินเหล้ากินเบียร์น้องสาวเริ่มกินเหล้ากินเบียร์แล้ว
กินแล้วกันเถอะนะบ่ได้อะไร
เริ่มแล้วเนาะเริ่ม
อย่า
มีแต่ซุ่มอีลำยอง
กินเหล้าไอ้
เออ
โอ้ย
บ่แม่นเพิ่นอันเอ่ยให้โตซีม
ซีม
เออซีม
เออซีมก็ซีมหน่อยหนึง
เออแม่น
อันนี้พี่น้องได้กินเหล้าเนาะไม่
กินเหล้า
กินเหล้าไม่
มาเด้อกินเหล้านำผู้สาวหน่อย
ดูกันเด้อ
มาตั้งแต่วันที่เก้าพุ่นเออ
กินบ่ได้แล้วเนาะปะบ่เป็นสาวน้อยแล้วเนาะ
แซ่บบ่
แต่
แซ่บ
พี่น้องได้เบิ่งกินเหล้ากินเบียร์พี่น้องย่างเอาผู้เดียวนี่อ่อน
ส้มเนี่ย
จะได้เฮา
จะได้เฮาขี้เมาเฮาน่ะขี้เมาแล้วบางอะคันพวกนี้เป็นอีลำยองเฮาก็เป็นบักลำยองแล้ว
เริ่มยังไอ้พี่น้องอันนี้คือจานนะเนาะไม่
นี่เบียร์อยู่พุ่นมามาซื้อเบียร์ไอ้ใหญ่คันว่าบ่แม่นมึงนี้มึงนำเบียร์
ตูแล้วพี่น้องตูอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยตูเหล้าตูเบียร์แล้วเฮาเฮา
ดาวหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
นี่แหละนี่คือบ้านเราเองทุกคนอันนี้อันนี้เครื่องเพิ่นจะเอามาแต่อยู่แถวนอกๆเนาะเอามาแต่แถวนอกๆในเครื่องนี่ยังไดได้ขายดีบ่บอย
นี่
ตัวนี้ได้ขายดีได้เครื่องคนเล็กน้อยเพิ่นเฮามาหากินเนาะ
หอด
ทุกคนนี่
เลาะมื้อนี้เฮาเลาะตูด
<laughs> รถตูน
เลาะตูดตูดแต่ก่อนช่วงนี้
ทุกคนนี่เราบ้านเฮาก็อยู่แถวนอกๆเนาะเป็นบ้านหนึ่งนะคนย่างไปแล้วก็ชมบรรยากาศไปเนาะบรรยากาศมีขี้ฝุ่นเออบรรยากาศนี่น่ะ
บ่ได้หุ่มแผลแล้วบ่ต้องมา
จะได้เนาะขึ้นนั่งคักกันเนาะ <laughs> นิดหน่อยนะ เออเออ
ใช่ย่างไปย่างย่างไปหอดหน้าเอาเนาะค่ะ
อืม นี่เขาจะย่างเนาะทุกคนเนาะย่างเบิ่งเด้อรีวิวบ้านบ้านก็ซ้ำแม่ทุกคนมีไก่มีเป็ดหยังต่างๆเนาะอันนี้
ย่างหอดตา
อีกอย่างก็นี่ข้างบนนี้บางคนก็แบกเป๋าหยังมา แบกว่าหยังมาเนาะ แบกหยังมา เข้าปาตะหำ
แต่แบกเขาซ้ำนั่นก็เอวฮะ
แบกหำเนาะ อืม <laughs> บ้านเราก็มีการสีข้าวสีหยังอีกอย่างก็บ่มีไฟฟ้าทุกคนนะไฟฟ้าก็บ่มีเนาะต้องได้ใช้โรงสีแบบระบบแบบ น้ำมันเนาะ ตอกตอกตอกแตกตอกแตกหยังนี่นะอ้าโต ไปไสนี่นะฮะ ฮะ
ยิ้มแม่
ยิ้มแน่ เบิ่งคนเบิ่งเด็กน้อยมานี่ขึ้นฮอดตอนยังน้อยบ่นั่นแหละเออบ้านเราเป็นแต่ว่ายังมีธรรมชาติหลายเด้บ้านเราเป็นธรรมชาติยังหลายเด้อเรือนไผบ้านเรานี่กันพี่น้องพี่น้องว่าจั่งใดจั่งใดอ้าย ฮอดหมู่บ้านนี้
เมาเด้อ
ฮอดหมู่บ้านเนี่ยไปซังมา
โอ้ยไปยืมเพิ่น
เออนี่ก็สิย่างไปก่อนเด้อบัดสิไปลิ้นนำ <laughs> นี่
ไปไปหอดครัวติ
มันบ่ฮอดครัว อันนี้ครับ
ไปหอดครัวว่ะ
อืม ฮอดครัวทุกคนอันนี้ก็คือเพิ่นสิจัดงานห่อผ้าไปเว้า อธิบาย เอาพี่น้ามา
ได้นะ
เออ
ได้ได้ เอ้ยหยังดอกก็มีแต่เฮ็ดหัวผา
ในนี้ก็เพิ่นสิจัดงานห่อผ้าเนาะ
เฮ็ดหัวผาให้ให้พ่อเขาแม่เขาให้พ่อให้แม่ผู้เพิ่นตายไปแล้ว
เออผู้เพิ่นเสียชีวิตไปเนาะเฮ็ดบุญให้เพิ่นไว้แล้วเนาะเพิ่นมีหอมีเรือนเนาะ
เฮ็ดบุญให้เพิ่น
อืม
ให้เพิ่นมีหอมีเรือนอยู่
อืมนี่ทุกคนเด้อนี่ห่อผ้าเพิ่นสิจัดสามห่อสี่ห่อเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่
ที่
สี่ห่อเนาะห่อผ้าอันนี้มันบ้านเราสามัคคีกันทุกคนเด้อภูเขาก็เฮ็ดเขาสัตว์เฮ็ดต่างๆเฮ็ดจั่งซี้ นี่เด็กน้อยก็มี นี่
ไปเฮา ย่างไปครัวพุ่นนะ
งานไปครัว
ยังบ่มาซอยเดียว
อ่าปอกแป๊กปอกแป๊กเบิ่งอันนี้ก่อนเนาะเบิ่งอันนี้เนี่ยอันนี้คือจุ ในบ้านเพิ่นแบบ มาครัวกินเนาะทุกคนเนาะครัวอยู่ครัวกินก็แม่นเนาะ เฮ็ดลาบบ่ ซา
ลาบเนี่ย
คนนะ ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กทุกคน ผักลาว นะฮะอะไรเนี่ยเฮ็ดอะไร โอ้ แกงมาเลยแกงมา แกง
เก่ง
แกงหมู
ทางมักมี
แกงหมูสมุกนี่ อืม ใช่ บ่มีเมีย
เมียบ้านนี้ว่า
อยู่ซีน อ่าได้ว่ากูเนี่ยเนาะ
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีจะมาไกลอ่ะ
อยู่ อยู่ดีเสมอใคร
อยู่ดีเสมอไข่
น่ะก็ตอก็หือ
นี่ทุกคนนะนี่เป็นงานนะทุกคน พูด
อันนั้นกูให้เนาะอันนั้น
<laughs> นี่ทุกคนนี่กินเหล้ากินเบียร์กันเนาะนี่กันเนาะนี่จะได้ สิมายังผู้ติดก่อน
เขาว่าอันนี้เขาว่าคนมันกระบวนนะ
<laughs>
เอาเอาผู้ใหญ่ยังกระเดียกกระดอมันเบายาก
ทุกคนเฮ็ด
เอาผู้หน่อยมันเบายากเบายาก
นี่คือต้นเงินทุกคนเนาะพอดีชัวเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดงานทุกคนเนาะซอกก็บ่
สมมะขาว
<laughs> ซอกข้าว
สมมะขาวอ่อน
จะได้พอ มาเมื่อวานนี่อยู่ดีมีแฮง
ได้เมียแล้วเด้
<laughs> สิแค่
อ่าเขาว่านั่นแหละเขาเห็นขนมไร้แล้วอยากบวชได้เห็นอันนั้นสวดไร้แล้วอยากคิดกันเนี่ย
<laughs> อย่าว่าจั่งซั้นแหน่อย่าว่าจั่งซั้น <laughs> ไปก็ได้ลูกไปย่างไปก่อน <laughs> บ้านเราก็สามัคคีกันเนาะเวลาเฮ็ดบุญเฮ็ดงานก็สามัคคีกันเนาะหมด